ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดที่ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ นอกจากจะเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ประชาชนอย่างเราๆก็มีส่วนช่วยเป็นหูเป็นตาได้ที่สำคัญได้รางวัลด้วยนะคะ
อืม อ่า
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ มีการขอความร่วมมือประชาชน ช่วยกันแจ้งเบาะแสยาเสพติดนะคะ โดยหากนำไปสู่การจับกุมจะได้รับเงินรางวัล ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายศักดิ์สยามขอขออภัยค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ เปิดโครงการสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ รองรับประมวลกฎหมายยาเสพติด ซึ่งสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค เก้า ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลาและเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสงขลาจัดขึ้นค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าจังหวัดสงขลาถือเป็นหนึ่งในแหล่งพักยาเสพติด เพื่อที่จะส่งต่อไปยังสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อ่า
ดังนั้นนะครับทุกหน่วยงานต้องร่วมกันปราบปรามเพื่อตัดวงจรการค้ายาเสพติดให้ได้สำหรับกฎหมายฉบับใหม่นะครับได้ให้รางวัลผู้แจ้งเบาะแส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินที่ยึดได้นะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนประชาชนช่วยกันเลยนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการแจ้งเบาะแสผ่านทางสายด่วนหมายเลขนะครับจดไว้เลยคุณผู้ชม
ค่ะ
หนึ่งสามแปดหก หรือจะเป็นระบบบล็อกเชนนะครับส่วนข้อกังวลนะครับว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่จะไปรับสินบนช่วยผู้ต้องหาหรือเปล่านั้นนะครับจะมีการแก้ปัญหาด้วยการตั้งรางวัลให้
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มั่นใจนะครับว่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยผู้ต้องหาอย่างแน่นอนครับ
ก็ยังกลัวผู้ค้ายาคนค้ายาเนี่ยจะมาทำร้ายแล้วก็ทำเป็นระบบบล็อกเชนนะครับบล็อกเชนซึ่งเริ่มใช้งานแล้วตั้งแต่วันที่สิบนะครับทดลอง อ่ามันจะเป็น ปกปิดคนแจ้งและตัวเลขตัวเงินอะไรต่างๆที่ได้รับไปตรงนี้น่ะคนที่จะเปิดดู ในข้อมูลต่างๆนั้นก็มีเลขาธิการปปส.การแจ้งเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ คนที่ ที่แจ้งแล้ว ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ไป ยึดทรัพย์ได้นะครับก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ และในส่วนของภาคราชการก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แยกกันไปนะครับ
นอกจากนี้ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยังได้มอบต้นกระท่อมให้แก่ตัวแทนจากเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผู้แทนจากโซนเมือง โซนเขานานะคะ โซนทะเล และโซนชายแดน เพื่อที่จะผลักดันการนำพืชกระท่อมเนี่ยมาใช้ประโยชน์ทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์ โดยประสานงานกับมหาวิทยาลัยและหน่วยงานของรัฐ เพื่อทำการวิจัยการปลูกและสร้างผลิตภัณฑ์ ซึ่งขณะนี้กำลังศึกษาเรื่องของความปลอดภัย เพื่อใช้ประกอบการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ และรวบรวมข้อมูลค่ะไปยังอย.หากว่าผ่านการประเมินประเทศไทยก็จะมีค่ามาตรฐานกลางของพืชกระท่อมที่สามารถใช้ในอาหาร แล้วก็มาสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อการสร้างตลาดนะคะทำให้ประชาชนนั้นมีรายได้เพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ